อันนี้เป็นขั้นตอนหมักใช่ไหมครับอาจารย์
ตอนหมัก
อาจารย์ใช้น้ำมันหอย
คือมันอย่างนี้ไอ้เนี่ยมัน มันลักษณะเนี่ยมันเวลานี้มันอยู่ข้างในอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้าเราหมักแต่ข้างนอกเนี้ยมันก็ไม่ได้เราก็ต้องถูกไหมล่ะ ต้องให้มันเข้าข้างในอ่ะ
อืม ครับ
ต้องหมักต้องจับทีละชิ้นเลย
เออต้องเข้ามันลำบากเหมือนกันนะถ้าเอาดีอะนะถ้าจะเอาดีอะ
ฮะ
แต่มันเหนื่อยเหมือนกันว่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยว
<laughs>
แต่จะช่วยกันหลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวคลุกไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวคลุกไปเลย
ใช้น้ำมันหอยอย่างเดียวเหรอฮะอาจารย์
เฮ้ยหลายอย่าง
มีอะไรบ้างครับผม
นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวจะเอา นี่คือโซเดียมไบคาร์บอเนต
โซเดียมไบคาร์บอเนตเราใช้เพื่ออะไร
โซเดียมไบคาร์บอเนตเบกกิ้งโซดา
ใช้เพื่ออะไรฮะอาจารย์
เพื่อเปิดไม่ออกไว้ครับ
เดี๋ยวช่วยเปิดให้
มือ เปิดดิ ระวังกล้อง
เฮ้ยเขียงนี่ไว้ไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงหน้าหน้าก๊อกอ่ะมีตะปูเห็นไหมหน้าขอบหน้าต่าง เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มาขยับมาด้านนี้อาจารย์อ๋ออ๋อเออเออนั่นดู ขอยืมช้อนหน่อย วันนี้มันจะทำให้เนื้อนุ่ม มันมีอยู่ในอีโน
อืม
ไม่ไม่อันตรายอะไร
ถ้าเราไม่มีเราใช้อินโนได้ไหมครับ
ได้แต่อย่าแต่อย่าไปเอารสมะนาวนะ
<laughs>
<laughs> เอารสเกลือ เพราะไม่ใช่นั้นกินไปมันจะมีรสมะนาวด้วย เดี๋ยวคลุกไปก่อน ให้รวมกันก่อน ซองหนึ่งสิบบาทเอง
อืม
อ๋อไอ้ตัวตัวนี้มันทำให้เนื้อนุ่มเหรอฮะ
ใช่เหมือนที่เขาทำราดหน้าเนี่ย เห็นไหม
อืม
เนื้อหมูนุ่มเนื้อนุ่มเลย
อ่า อ่า
แต่อย่าใส่มากมากเกินไป
เขาเรียกอะไรนะโพลีคาร์บอเนตเหรอฮะ
โซเดียมไบคาร์บอเนต
อ๋อโซเดียมไบ
หรือ
นอกจาก
หรืออีกชื่อหนึ่งอ่าพวกทำขนมเรียกเบกกิ้งโซดา
นอกจากเกลือน้ำมันหอยแล้วก็
อ่าเดี๋ยว ใส่นี่ก่อน เพราะว่าถ้าใส่น้ำมันหอยอะไรก่อนไอ้นี่มันก็ ถูกเคลือบไปใช่ไหม
อือฮึ
จะทำให้รสสมรรถนะมันลงแล้วก็
ฮะ
คือถ้าเรานี่ใส่เอานั่นเอาอะไรใส่แล้วอันนี้ใส่ที่หลังอ่ะ ไอ้ผงเนี่ยมันก็จะไม่เกาะ
อื
ที่เนื้อไก่ไงเพราะมันไปติดน้ำมันหอยติดซีอิ๊วนะ
ม
ติดน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้ปัญหาคืออย่างเงี้ยไอ้ข้างในเนี่ยสิ ต้องขยันน่ะ
อืม
อาจจะต้องคลี่คลี่หน่อยนะ
เฉพาะกะละมังนี่ก็
หมักทิ้งไว้นานไหมครับอาจารย์
ถ้าไม่ไม่รีบร้อนเราก็หมักไว้ก่อนแล้วก็ไปกินเบียร์สักขวด
<laughs>
<laughs> หมดเบียร์ไปขวดแล้วกันวะ
อ๋อหมด
น่าประมาณนั้นแหละ
ใช้ระยะเวลาหนึ่งขวดเบียร์นะครับ
หนึ่งขวดเบียร์นะครับ ต้องระบุด้วยนะยี่ห้ออะไร
แล้วบางคนที่สูบบุหรี่ก็อาจจะสูบสักสองมวนแล้วก็มานะ
อันนี้โรยน้ำตาลทรายนะครับ
ตาลจริงน้ำตาล ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ว่ะ พอเวลาลงไปทอดแล้วมันจะดำน้ำตาลโดน ของเนี่ยมันทอดแล้วมันจะดำผิวดำ แต่ไม่ใส่เลยมันก็จะ ไม่กลมกล่อมเนี่ย
อืม
มันจะมันจะเค็มอย่างเดียวดิ แต่จริงถ้าจะให้สวยใส่น้ำตาลปี๊บดีกว่า
อืม
น้ำตาลปี๊บไม่ดำนะฮะ
น้ำตาลปี๊บก็ดำแต่ว่า อันนี้มันหวานแหลม
อ๋อไอ้นู่นมันหวาน
น้ำตาลปี๊บมันหวานเยือก
อืม ก็เหมือนมะนาวกับมะขามมันนะ ต่างกัน
น้ำตาลปี๊บนี่เราต้องละลายน้ำไหมครับอาจารย์หรือว่า
ไม่ไม่ต้องอะก็มันบี
ใส่ขยำลงไปเลย
อืม ตัวนี้มันสามโลนะ เอาเนี้ยไหนๆก็ไหนๆละ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวผมมีเคล็ดลับอีกอันนึงนะที่ แม่บ้านหลายคนหลายครัวคาดไม่ถึงหรอก
เหรอครับเป็นยังไงครับอาจารย์
คืออย่างนี้ เดี๋ยวนะน้อยไปหน่อย แม้กระทั่งไข่เจียวผมก็ใส่ผัดกะเพราผมก็ใส่
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อว่าตอนนี้แม่บ้านหลายท่านคงตื่นเต้น
ปกติไม่ให้ใครเข้ามาหรอกนะเนี่ยเวลาปรุงเนี่ย
ที่อยากจะรู้เคล็ดลับ
ระวังนอก
<laughs> ตอนนี้อาจารย์วอยอมเผยเคล็ดลับนะครับ
หลักการง่ายๆอะไรที่หอมๆใส่เข้าไปเถอะอย่าอย่าขี้เหนียวอ่ะเออ
หอมๆใส่
ก็เอาพริกไทยใส่ลงไปหน่อย
พริกไทยนะครับ
พริกไทย พอดีเราได้รับการอุปถัมภ์จากนี่ครับพริกไทยจันทร์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บางรายการก็ง่วนศูนย์ ตามือดีที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
แต่ไอ้ง่วนศูนย์ผมว่ามัน เหม็นว่ะ
อ้าว
ไม่อยากพูดดังไปไกลเลยไปไกล
นี่เดี๋ยวนี้ออกสื่อนะอาจารย์
เนี่ยพูดจริงมันไม่ได้ด้วยนะ
เป็น เป็น เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ
อืม
อะไรหอมใส่ลงไป แม็กกี้
แม็กกี้
อ่า แม็กกี้นี่ ขาดไม่ได้จริงๆเลยนะ ตอนตอนหลังเมืองไทยเราก็ทำซอสตาภูเขามาสู้เขาไง
อืม
อืมหอมเลยเนี่ย
แต่ผมว่าแม็กกี้จะดีที่สุดอะ
หอมนะไอ้เมื่อกี้นี้
ก็อาจารย์วอบอกเลยให้อาจารย์ตู่ อะไรที่หอมใส่ลงไปให้หมด
อืม
เอาอย่างนี้อย่างหน่อยอันนี้คือซีอิ๊วขาว นี่เขาเพิ่งออกใหม่เลยตาเด็ก
ตาเด็กนะฮะ
ตาเด็กอ้วน
ตากี่อะไรเนี่ย อุ้ยโดนนะ
<laughs> นี่เย็นนี้ได้กินยังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวเวียหมดก็จะกินแล้ว
<laughs>
<laughs>
นี่สูตรลับคือนี้
อ่า
อะไรฮะ
เนี่ย
ฉลากทอง
ซอสพริกเหลืองไงใส่
โอ้
ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะผัดอะไรผัด น้ำมันหอยเหยาะนี่ลงไปหน่อยนะไม่อร่อย กับกับเมื่อกี้น้ำมันหอยไม่
อืม
อืม
ใส่ยังไม่เป็นไรเลยแต่เนี่ย
ซอสพริกเหลือง
เออไม่น่าเชื่อ แต่ต้องพริกเหลืองไงนะซอสพริกเหลืองไง
ต้องซอสพริกเหลือง
เออ
ต้องตาฉลากทองด้วยป่ะครับ
มันมียี่ห้อเดียว
<laughs>
แต่ก่อนซอสศรีราชาก็ทำแล้วตอนหลังไม่รู้
<laughs>
เลิกทำแล้วไงไม่รู้
อืม
หายไปเลย หายไปจากตลาด
ผัดกะเพราก็ใส่นี่ก็อร่อยนะ
เฮ้ยอร่อย
เหรอ
ก็ที่อาจารย์กินแล้วผมว่าอร่อยดีนั่นแหละอะไร
อ่าเออ
เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่อีกหน่อย มันจะไม่ทั่ว
อันนี้ เสร็จขั้นตอนการหมักแล้วเหรอครับ
ตอนกันหมักแล้วงานนี้ถ้า มีไอ้บรันดีนะอยู่ใกล้ๆนะ
<laughs> อะไร
หยอดลงไปสักหน่อยใช่ไหมครับ
ก็สักครึ่งแบนนะ
ครึ่งแบน
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยตั้งสามกิโล
สามกิโล
อืม ครึ่งของครึ่งแบนก็ได้เขาเรียกอะไรนะครึ่งของ
เอาละครับ
กัก
ครึ่งนะ
อ่าอ๋อของ
ฮะ
เดี๋ยวกักมันครึ่งแบนกักมันครึ่งแบน
อืม อ่ะเราพักไว้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็มาถ่ายทำตอนทอดอีกทีนึง
ครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
อืมตอนทอด